สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้รับกล่องพัสดุมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นชื่อที่อยู่ผู้รับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาส่งอะไรมาให้เรานะครับ เป็นกล่องสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นเลยนะครับสามชิ้นเลยนะครับนี่นี่ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะครับเป็นเจลเจลแอลกอฮอล์แถมมาให้นะครับ นี่ก็จะเป็นซองเป็นซองใส่นะครับ นี่ก็จะเป็น air bubble นะครับ หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ อันนี้เป็นลำโพงนะครับบลูทูธนะครับ Bluetooth speaker ลำโพงบลูทูธนะครับ เซลฟี่ เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับแกะไงอะไม่รู้เราต้องต้องตัดหรือเปล่านะ ต้องตัดหรือเปล่า กล่องก็หมดแล้วนะครับนี่ครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ อันนี้เป็น เป็นสาย ชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จคู่มือนะครับ แล้วก็ สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ ไม่มีอะไรแล้วครับ หมด เครื่องนี้สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ แบตเตอรี่ บี แอล ซี บี แอล ขีด ห้า ซี นะครับ สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ เวลาแบตเตอรี่หมดก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่คู่มือ คู่มือก็เป็นภาษาไทยนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทย สามารถ อ่านเข้าใจได้ง่ายนะครับ ไม่รู้ว่าถ้า ถ้าไม่ใส่แบตเตอรี่แล้วจะเปิดฟังได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าถ้าไม่ใส่แบตเตอรี่แล้วเครื่องจะสามารถเปิดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเสียบ เสียบไฟดูนะครับ แล้ว โดยไม่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ยังไม่ได้ใส่นะครับ แบตเตอรี่ยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะดู ลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เสียบไฟแล้วนะครับ เสียบไฟแล้วนะครับ F มี เอฟ เอ็ม ขึ้นมาแล้วนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair. F M tuner.
เดี๋ยวเราจะลองมาใส่แบตดูนะครับ เพราะว่า มันยัง เดี๋ยวจะลองมาใส่แบตดูนะครับ แบตอยู่ด้านหลังนี่นะครับ ที่ใส่แบต จะอยู่ประมาณด้านล่างนะครับ ใส่ลักษณะนี้นะครับ ใช่หรือเปล่า อืม
The Bluetooth device is ready to pair. F M tuner. Music.
พอเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว
นี่ก็เป็น ยู เอส บี นะครับ
มุ่ง
เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ
ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แล้วขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย
การเล่น
วางไว้
แฟลชไดรฟ์จากยู
บนหน้าตัก
เอสบีก็สามารถเล่นได้นะครับนี่
พอสบายสีบาย
แล้วก็ม ที เอฟ card นะครับ Micro เอส ดี ก็สามารถเล่นได้นะครับ
หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก
ครับนี่ก็คือลำโพงบลูทูธนะครับ อาซากินะครับ เล่นได้ทั้งบลูทูธนะครับ เอส ดี card แล้วก็ ยู เอส บี Flash Drive นะครับ แล้วก็ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เสียบ แหล่งเสียงจากโทรศัพท์มือถือก็สามารถเสียบเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ power bank นะครับ ห้าพัน มิลลิแอมนะครับ power bank ห้าพัน มิลลิแอม power bank ชาร์จเร็ว สอง สองช่องชาร์จ ปลอดภัย อาซากินะครับ เป็นลักษณะโค้งมนนะครับ มนโค้งมากเลยนะครับ จับได้สบายมือนะครับ ไม่ ไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ มาพร้อมสายชาร์จนะครับ มีสองช่องชาร์จนะครับ หนึ่ง สอง สองช่องชาร์จ แล้วก็การ เสียบชาร์จนะครับ นี่ก็จะเป็นการเสียบ ใส่ใส่ชาร์จนะครับ มี แอล อี ดี ไฟขึ้นนะครับ เมื่อเสียบชาร์จก็จะมีไฟขึ้นนะครับ เอา ตัวนี้ก็จะมีบอก out หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์ in สองจุดศูนย์ แอมป์ นะครับ out สองจุดศูนย์ นี่เป็นคู่มือนะครับ การใช้งาน เดี๋ยวเรามาดู อันต่อไปนะครับ จะเป็น เป็นลำโพงบลูทูธเหมือนเดิมนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธเหมือน คล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้แกะยังไง ไม่รู้จะแกะยังไง ต้องตัดเลยนะครับ ไม่รู้จะแกะยังไง <laughs> นี่นะครับเป็นกล่อง ก็มีสาย สายชาร์จมาให้นะครับ สายชาร์จ แล้วก็คู่มือ คู่มือก็เป็นภาษาไทยนะครับ อ่านเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็มีสาย เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สายเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ลำโพงบลูทูธ Triple Bass for Digital อาซากิ เครื่องนี้รู้สึกว่าจะหนักนะครับ อันนี้เป็นแบต บี แอล ห้า บี นะครับ แบต บี แอล ห้า บี ก็สามารถเปลี่ยนแบตได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกัน แบตจะเล็กกว่า อันนี้ ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มเสียบไฟชาร์จ แล้วก็ปุ่ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เสียบ เอ่อ ที เอฟ card นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็เสียบ ยู เอส บี Flash Drive นะครับ เดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่ามีไฟขึ้นนะครับ เสียบแล้วก็มีไฟขึ้น เดี๋ยวลองมาเสียบมาลองใส่แบตก่อนก่อนนะครับ ลองใส่แบตกันก่อนนะครับ ชาร์จแล้วก็มีเสียบใจชาร์จแล้วก็มีไฟขึ้นนะครับ นี่ไฟขึ้น
Play by U S B drive.
พอเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระ
ปุ่มนี้ก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ
ทุกคนนะลูกนะ
ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ
ให้นั่งขัดสมา
F M mode. Bluetooth mode. Play by U S B drive.
ยาวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย
เครื่องนี้รู้สึกว่าเสียงดีมากเลยนะครับเครื่องนี้
ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา
มีเสียงแหลมชัดเจนนะครับเครื่องนี้
จรด
เสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ
นิ้วของนิ้วมือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย
หนักนะครับเนี่ย เครื่องนี้รู้สึกว่า
หลับ
น้ำหนักจะ
ตาของเราเบาๆ
หนักมากพอสมควรนะครับ
ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา หลับตาให้สบายสบาย
ครับนี่ก็คือการแกะกล่องนะครับ
แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ทุกส่วนร่างกายเรา
การแกะกล่อง
ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วน
แบต power bank นะครับ
เปลือกตา
ที่ชาร์จแบต
หน้าผาก
power bank อาซากินะครับ
ศีรษะ
แล้วก็ ลำโพงบลูทูธ ตัวเล็กนะครับ
คอ
แล้วก็ลำโพงบลูทูธอีกตัวหนึ่ง
ลำตัวแขนขาทั้งสอง
สามชิ้นเลยนะครับวันนี้
ให้ผ่อนคลาย
ก็ถ้าเกิดใครท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับตาม
ทำตัวของเราให้สบายสบายนะจ๊ะ
Shopee
ทำใจให้เบิกบาน
Lazada นะครับ เพื่อจะได้มา
ให้แช่มชื่น
ใช้เปิด เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงจากแฟลชไดรฟ์จากยู
ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส
เอส บี card จาก เอส ดี card นะครับ
ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ให้ปลดให้ปล่อยให้ว่าง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ให้
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ทำใจว่างๆ ทำเหมือนเราไม่เคยมี
เสียงดีมากเลยครับเครื่องนี้
ภารกิจ
เสียงแหลมออกชัดเจนนะครับ
เรื่องกังวลมาก่อนเลย
เสียงเพราะมากเลย
หรือคล้ายกับเราอยู่คนเดียวในโลก
ถ้าชอบก็สั่งซื้อมาใช้งานกัน
ให้ปลด
ได้นะครับ
ให้ปล่อยให้วาง